ตัวเนี้ยนะมันทำเราก็ยุ่งด้วยเนี่ย
ถึงว่าเลย
ไม่ยอมมันก็จะใส่
ยุ่ง
มองไปทำไมผอมจัง
ปากเบิ่งปากมันดำมันเอาเห็นเอาเหินใส่ปากมั้ง
โอ้ยยุ่งยุ่งกับตัวเล็กๆเนี่ยยุ่งกับตัวเล็กนี่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยโอ้ย
เห็นไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่อยู่
ทำปาท่องโก๋ก็ไม่ได้
เขาก็บังคับให้ไปไม่อยากไปหรอกเลย
ยุ่งมากเลย
แต่ก็ไป
ก่อนก่อนยุ่งอ่ะสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีจ้าตัวยุ่งใช่ไหม
เพราะว่ามันไม่ได้เดิน มันก็ไปเถอะเวลาไปได้ก็ไป
พ่อทำปาท่องโก๋ไม่ได้เลย อืมให้พ่อทำปาท่องโก๋หน่อยได้ไหม
ไปไป
โอ้ยปาท่องโก๋จะไม่เป็นตัวปลาแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
คน ก็นี่ไงนี่นี่
ลูกกวน
กวน วิ่งไล่คุบกันอยู่
กวน
วิ่งไล่คุบตัวนี้เล็กๆอยู่นี่ก็เลยโอ้ สวัสดีครับ สำหรับ เราจะออกไปขายงานข้างนอกนะครับ หรือจะไปทำโรงทานหรือจะไปขายตามตลาด ข้างนอกนะครับเราจะต้องเตรียมไปแบบนี้นะครับ อันนี้แป้งปาท่องโก๋นะครับ เราจะปูใส่ถาดหรือว่าปูใส่กระดานไปก็ได้นะครับเราจะต้องปูไปจากบ้านก่อนนะครับสักสองหรือสามกิโลก็แล้วแต่เรานะครับเพราะว่าไปถึงแล้วเราจะได้ทอดเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไปปูที่งานนะครับ เราไปแล้วนะครับไปปูแล้วกว่าจะได้ทอดนะครับเพราะว่าแป้งเราเอาเข้าตู้เย็นนะครับถ้าแป้งไม่เข้าตู้เย็นก็จะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็ทอดได้นะครับอันนี้แป้งเราเข้าตู้เย็นนะครับเราจะต้อง ปูไปจากบ้านนะครับ นี่นะครับเราก็จะมีกระดานนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นพวกเตาแก๊สนะครับ เป็นกระทะนะครับ อย่างนี้นะครับ ส่วนโต๊ะเต็นท์นะครับเพราะว่าทางวัดเขามีก็เลยไม่ได้เอาไปนะครับ ถ้าเราไปขายเราก็ต้องเตรียมเต็นท์เตรียมอะไรนะครับ ส่วนแป้งนะครับเราก็จะใส่อย่างนี้ไปนะครับ นะครับอันนี้ไข่นกกระทานะครับ แป้งเราก็จะใส่ถุงแล้วก็ใส่ลังโฟมอย่างนี้นะครับใส่ลังโฟมอย่างนี้ไปนะครับแป้งนะครับแป้งที่เราจะเอาไป ปูที่ที่งานนะครับเราจะต้องใส่ลังโฟมไปนะครับ เพราะว่า แป้งถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยครับมันก็จะทำงานนะครับ เราจะใส่ลังโฟมไปนะครับ ของทุกอย่างนะครับเราจะใส่ลังโฟมไปไม่ใช่ว่าเป็นสังขยาหรือว่าเป็นน้ำเต้าหู้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเรามีน้ำเต้าหู้นะครับเราก็จะใส่ขวดนะครับ แล้วก็ใส่ถังไปนะครับ เพราะว่าถ้าอากาศร้อนมันก็จะอยู่ได้ไม่นานนะครับเรา จำเป็นจะต้องใส่ถังไปนะครับใส่ถังโฟมเป็นลังโฟมไปนะครับโอเคนะครับเพราะว่า นี่ก็อีกสักประมาณสักยี่สิบสามสิบนาทีก็จะออกไปแล้วนะครับ บ้านนี้ก็จะใส่รถตู้ไปอย่างนี้นะครับไม่ได้ใส่รถเหมือนบ้านเรานะครับ นี่ก็เป็นพวก อุปกรณ์นะครับกระทะนะครับจะไปสองใบก็จะสำรองถังแก๊ส น้ำมันนะครับ หัวเตานะครับ โอเคนะครับ จะไปกันนะครับ นี่ครับ เราจะไปรถตู้กันนะครับ ถ้าออกไปออกงานนอกเราจะต้องใช้รถตู้นะครับ ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูกันที่งานนะครับ
เราจะทำการยอดหลุมกัน มิติใหม่ของขนมครกนะครับ เราจะใส่สีลงไปด้วย เทสีลงไป ลองคนสิเป็นสี โอ้ขนมครกสีแดง ใส่อีก ใส่เยอะๆเลย ใส่หมดเลยเหรอ ใช่ หมดยังเนี่ย เฮ้ยขอดูได้เลย
Do you like peanut butter? Yes, I do. Do you like jelly? Yes, I do. Yes, I do. Do you like peanut butter and jelly? Yes, I do. Yummy.
กูเอาเข้าถึง
จะขายรถเท่าไหร่ เทียม
ตัวนี้แป้งนิวซีแลนด์นะครับ อันนี้แป้งที่นี่นะครับ ตัวนี้แป้งที่นี่นะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ กับแป้งว่าวบ้านเรานะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้แป้งที่นิวซีแลนด์นะครับ ตัวนี้แป้งนิวซีแลนด์นะครับ ไม่ใช่แป้งว่าวนะครับ แป้งที่นี่นะครับ เราก็ปรับเอาครับ ปรับที่น้ำนะครับ เอาตัวใดอีกก้อนปุ้ย
เอากินแม่เดี๋ยวมันวันสอง กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน เออสวมถุงไว้ก็ได้
เพราะว่าก็จะเอาตัวนี้มาก่อน
เอาถุงน่ะสวมไว้น่ะ กระดาษมันก็เข้าไปได้ไหมวัน
ว่าเห็นว่าเดี๋ยวนี้ตัว เห็นว่า โอ้ติดกันคนนี้
นี่นี่ นี่มะเขือพวงกับนี่ เบิ่งก่อนบ่ เดี๋ยวเย็นเย็นก่อนแล้ว
ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่ายังยุ่งยุ่งกับตัวเล็ก อันนี้แป้งว่าวนะแป้งว่าวแป้งว่าวแป้งว่าว ขึ้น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  ขึ้นรีบละรีบละ เนี่ยจะลงก็ลงไม่ได้เรือยุ่งตัวเล็ก
ไม่กระพาดเร็วๆนะผาดผาดฟ้ามันนะ
พี่ป้อมเอาขาออก อันนี้แป้งว่าวนะครับ มาดูแป้งว่าวนะครับ
เสียงตีแล้วไปแล้ว จะมาตีของไปแล้ว มันมีหมูเนาะมันมีหมูเนาะมันก็ไปอยู่แล้วเนาะ
เราไม่มีงานทำ แล้วก็มาขาย มีคนมาขายผักก็มาขายกับเขา
Like peanut butter. Yes, I do. Do you like jelly?
คุยเอาข้าวถึง ตัวนี้แป้งนิวซีแลนด์นะครับ อันนี้แป้งที่นี่นะครับ ตัวนี้แป้งที่นี่นะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ กับแป้งว่าวบ้านเรานะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้แป้งที่นิวซีแลนด์นะครับ ตัวนี้แป้งนิวซีแลนด์นะครับ ไม่ใช่แป้งว่าวนะครับ แป้งที่นี่นะครับ เราก็ปรับเอาครับ ปรับที่น้ำนะครับ เอาตัวใดอีกก้อนปุ๋ย
เอากินแม่เดี๋ยวมันวันตอม กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน เออสวมถุงไว้ก็ได้
เพราะว่าเขาจะเอาตัวนี้มาก่อน
เอาถุงน่ะสวมไว้นะ กระดาษมันก็เข้าไปได้ไหมวัน
ว่าเห็นวันเลยมันตัว วะ โอ้สุดยอดเลย
นี่นี่ นี่มะเขือพวงกับนี่ เบิ่งกันว่าเดี๋ยวเย็นเย็นเย็นแล้ว
กลับมาจากโรงทานแล้วนะครับ กลับมาจากโรงทานแล้วนะครับ ดูของเต็มรถเหมือนเดิมนะครับ <laughs> พอต้องแวะตลาดด้วย นี่นะครับ ไปทำโรงทานวันนี้ปางโกห้ากิโลนะครับ ขนมไข่นกหนึ่งกิโลครึ่งนะครับ ก็ไม่พอนะครับ นี่นะครับ กลับมาเลยนะครับ ดูรถนะครับ ตอนไปไม่เต็มขนาดนี้นะครับ พอขากลับเต็มนะครับ นี่นะครับ ขากลับนะครับ ดูของขากลับนะครับ นะครับ กระดานของเราก็ใช้กระดาน อ่าโพลีนะครับ ที่มุงหลังคานะครับ โพลีที่มุงหลังคานะครับ มันจะเบานะครับ เห็นไหมครับ เบาแล้วก็ง่ายสะดวกนะครับ แล้วก็สะอาดด้วยนะครับ วันนี้ใช้มา สามสี่ ปีแล้วนะครับ อันนี้กระดานนะครับ กระดานที่ ตัด ปางโกนะครับ กระดานที่ปูปูแป้งปาท่องโก๋นะครับ นะครับ ทนนะครับ เบาด้วยนะครับ นี่นะครับ ถ้าไปที่วัดนะครับ จะไม่มีเต็นท์ โต๊ะไปนะครับ เพราะว่าที่วัดเขามีให้นะครับ มีเต็นท์มีโต๊ะให้นะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ ไปนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ กระทะก็จะมีกระทะ กระทะใบบัวสำหรับทอดไข่นกนะครับ นี่ปาท่องโก๋นะครับ มีเตาสองตัวที่ไปนะครับ กระดาษฟอยล์นะครับ ใช้สำหรับบังลมนะครับถ้า แต่ถ้าเป็นเมืองไทยนะครับ ถ้าซื้อนะครับ ซื้อขา ที่มันบังลมได้นะครับ ถ้าเกิดมันบังลมไม่ได้ต้องใช้กระดาษฟอยล์นะครับ ถ้าออกไปงานงานนอกนะครับ สองหัวเตาแต่ใช้ถังหนึ่งถังนะครับ ใช้พ่วงนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราใช้พ่วงก็ได้นะครับ ถ้าเราจะ ขายน้ำเต้าหู้นะครับ เราก็ใช้พ่วงเอานะครับ นะครับ พ่วงเอานะครับ เพราะว่าให้ใช้หัวเตาแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะ ประหยัดแก๊สดีกว่าครับ นี่นะครับ อันนี้คือขากลับมานะครับ อันนี้คือขากลับมานะครับ แวะซื้อของด้วยนะครับ อ่าลังโฟมนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะต้องใส่นะครับ ตัวที่จะใส่ลังโฟมนะครับ ก็มีแป้งปาท่องโก๋สังขยานะครับ น้ำเต้าหู้นะครับ ถ้ามีนะครับ ถ้ามีก็มีต้องใส่ลังโฟมนะครับ ไปนะครับ เพราะว่าถ้าอากาศร้อนเนี่ย ไม่ควรที่จะให้อยู่ข้างนอกนะครับ เราใส่ลังไปนะครับ ถ้าร้อนจริงๆ เราก็ต้องอัดน้ำแข็งนะครับ เอาขวดน้ำก็ได้นะครับ กรอกน้ำแล้วก็ใส่ในตู้ช่องแข็งนะครับ แล้วก็เสียบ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 ไปในถังนะครับ เพื่อที่จะให้ของเรามันมีความเย็นนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อน้ำแข็งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำขวดนะครับ เรา กรอกน้ำใส่แล้วก็ไปอัดนะครับ มันจะเป็นก้อนแล้วก็มันจะความเย็นก็จะได้นานนะครับ ขวดน้ำนี้นะครับ นี่นะครับ แต่อันนี้ของเรามีน้อยเราก็ไม่ได้ไม่ได้อัดน้ำแข็งไปนะครับ เราก็ใส่ใส่นี่ไปนะครับ เราต้องมีลังนะครับ เราต้องมีลังลังโฟมนะครับ เราต้องมีลังโฟมนะครับ ขาเตาถังน้ำมัน ถังแก๊สนะครับ กระทะอุปกรณ์โต๊ะเต็นท์นะครับ แต่ที่จริงเรามีครบหมดนะครับ เพราะว่า อันนี้เราไปงานวัดนะครับ ที่วัดเขามีครบหมดทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ วันพระหน้านะครับพฤหัสหน้าก็จะไปอีกครับ พฤหัสหน้าก็จะไปอีกนะครับ นี่นะครับนี่นะครับกระดานของเรานะครับที่จะไปที่จริงแล้วถ้าขายปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้เฉยๆเนี่ยก็จะมีมีไม่เยอะนะครับ อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะมีแค่นี้นะครับ แต่นี่ไม่มีน้ำเต้าหู้แต่ว่ามีขนมไข่นกไปนะครับ วันนี้ก็ไม่พอนะครับ ไปห้ากิโลแป้งปาท่องโก๋ไปห้ากิโลนะครับ แล้วก็ไข่นกไปกิโลกว่าๆนะครับ ก็ไม่พอนะครับ เราไปทำโรงทานนะครับ เพื่อที่จะหาเงินสมทบทุนสร้างศาลานะครับ วันนี้ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ น่าจะได้อยู่ประมาณสักเกือบหมื่นบาทนะครับ น่าจะเกือบหมื่นหรือหมื่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้นะครับ น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปดพันบาทนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินบาทนะครับ น่าจะประมาณหกเจ็ดแปดพันบาท หรือเกือบหมื่นนะครับ วันนี้นะใช้แป้งไปห้ากิโลเองนะครับ เพราะเขาก็มาทำบุญทำโรงทานอะไรด้วยนะครับ มาช่วยด้วยนะครับ นี่นะครับกำไรเราก็จะเอาไปทำบุญนะครับต้นทุนเราก็จะเอามาต่อยอดอีกวันใหม่นะครับเราไปวันนี้นะครับ ไปวันนี้เราก็ได้ลูกค้าอีกด้วยนะครับ วันอาทิตย์ก็เขาก็ให้ไปส่งนะครับ เราได้ทั้งลูกค้านะครับ ได้ลูกค้าใหม่อีกหนึ่งเจ้านะครับ วันนี้นะครับ เพราะวันอาทิตย์เขาก็สั่งปาท่องโก๋นะครับ ลูกค้าใหม่นะครับ นี่นะครับโอเคนะครับเอาให้ดูนะครับ นี่กระดานนะครับอย่างดีเลยนะครับ ใช้มา สองสาม ปีแล้วนะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ